ในปัจจุบันสมัยนี้มีการทำนาโดยพึ่งสารเคมีเป็นส่วนใหญ่ ในขณะที่ต้อมกำลังฉีดพ่นสารเคมีและหว่านปุ๋ยเคมีอย่างไม่พึงระวัง สาเหตุที่ต้อมใช้สารเคมีคือจะได้ข้าวที่งอกงาม เจริญเติบโตเร็ว เม็ดดี และรวงข้าวก็มีน้ำหนัก หญ้าหรือวัชพืชก็ไม่มาเกิดในนาข้าว การดูแลก็ไม่ยุ่งยาก แค่ฉีดยาฆ่าแมลง ยาฆ่าหญ้าในนาข้าวไว้ สัตว์เล็กสัตว์น้อยก็ไม่มากัดกินต้นข้าวอีก ฟากหนึ่งของถนนเป็นนาข้าวของลุงมี ที่ทำนาแบบเกษตรอินทรีย์ ใช้ปุ๋ยอินทรีย์จากธรรมชาติ เพราะลุงมีตระหนักเสมอว่าการที่ใช้สารเคมีในนาข้าวนั้นจะทำให้หน้าดินเสีย และทำให้ดินเสื่อมสภาพ ลุงมีเลยยึดหลักเศรษฐกิจพอเพียงของพ่อหลวงต่อมา โดยไม่สนใจว่าใครจะพูดว่าหัวโบราณ ลุงมีก็ไม่ท้อถอยจึงทำต่อไป เพราะตนตระหนักไว้เสมอว่าจงอยู่อย่างพอเพียงโดยไม่พึ่งสารเคมี
พ่อใหญ่พ่อใหญ่เจ้าเฮ็ดหยัง
โอ้ยเอาอันขี้ฝุ่นมาหว่านข้าวเดี๋ยวข้าวบ่งามปีนี้บ่ได้ใส่ปุ๋ยเคมีคือเพิ่นหญ้าก็ได้สบาย งามบ่งามแล้วพุ่นน่ะแต่ว่าก็ บ่เป็นอันตรายเด้อล่ะ
ยายเขาเจ้าก็ขี้ร้ายแท้คือว่าเบิ่งเขาข่อยนี่ใส่สารเคมีหัวเป็นกอบเป็นกำอยู่พุ่น
แต่เนาะอันยาก็บ่ฉีดเดี๋ยวไปโรงพยาบาลมันพวกวิจะพวกขาเปียขาเพื่อนพวกอันฉีดยาขายาพวกอันว่านปุ๋ยเคมีนี่พ่อใหญ่ก็บ่กล้าแล้วพ่อใหญ่บ่เคยใส่จักเที่ย เขามันก็บ่งามปานใดแล้ว
โอ้มีดอกพ่อใหญ่ข่อยใส่มาตั้งแต่โดนแต่นานละ ยังแข็งแรงปึงปังเสืออยู่ เบิ่งเขาข่อยแน่พุ่นยังงามคือเก่า โอ้ย เมื่อยแท้น้อ เป็นเมื่อยเมื่อยเพลียเพลีย แสบแขนแสบขาเบิดอะ ไปหาหมอมันก่อนนะ
หนึ่งเดือนต่อมา ต้อมได้ล้มป่วยมีอาการตาพร่ามัว แสบจมูก เลือดกำเดาไหล ต้อมแปลกใจมากจึงรีบไปพบแพทย์ จากการไปพบแพทย์ปรากฏว่าต้อมเป็นโรคสารเคมีตกค้างในร่างกาย
โอ้ย ถ้ารู้ว่าใช้สารเคมีแล้วมันเฮ็ดให้เจ้าของเจ็บป่วยปานนี้ เชื่อพ่อใหญ่แต่ทีแรกก็ยังไค เซาเซาเซา เซาเฮ็ดดอกใช้สารเคมีนี่ เปลี่ยนเฮ็ดเกษตรอินทรีย์ดีกว่า